สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะเข้าครัวทำอาหารกันอีกเหมือนเดิม วันนี้เสียงสมพรอาจจะแหบไปหน่อยนะคะ เป็นหวัดอยู่ วันนี้จะแกงปลาสวายนะคะ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นใบชะพูนะคะ แล้วก็จะมีกระชายหั่นฝอยพร้อมกับพริกหั่นไว้นะคะ แกงปลาสวายใส่ใบชะพูจ้าวันนี้ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย เราจะมาผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ นี่จ้า เราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยนะคะ เราจะผัดพริกแกงกับน้ำให้หอมก่อนนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ปลาสวายนะคะ จะมีความมันอยู่เยอะเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เคี่ยวเครื่องแกงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่สมพรทำกินอยู่เรื่อยๆนะคะ ทีแรกว่าจะต้มยำ ทีนี้ไม่มีเวลานะคะ ดูหลาน ก็จะนำมาผัด นำมาแกงนะคะ ใส่ใบชะพูนี่นะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะมาปรุงรสกันในตอนนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย เดี๋ยวขาดเหลือยังไงเราเติมทีหลังได้นะคะ พร้อมด้วยน้ำมันหอยจ้า นี่นะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันอันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยกระชายจ้า นี่นะคะ เราก็ผัดพริกแกงกับกระชายก่อนเลย เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ แกงเผ็ดปลาสวายไม่ให้คาวนะคะ นี่เลยเรามาดูกันนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ กะให้ปลาสวายสุก นี่นะคะ แกงปลาสวายไม่ให้เหม็นคาวนะคะ เราก็ทำน้ำแกงนี้ให้ร้อนให้เดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ปลาลงไป นี่นะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ตอนน้ำแกงเดือดๆนี้นะคะ จะทำให้ปลาสวายไม่เหม็นคาวนะคะ ใส่ลงไปเลยก่อนเลย เราก็ไม่ต้องคนนะคะ รอให้เดือด นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะสำหรับ แกงปลาสวายไม่ให้คาวนะคะ เราก็เคี่ยๆแบบนี้ ให้จมน้ำนะคะ เราจะไม่คนนะคะ จะมาคนอีกทีหนึ่งก็ตอน ปลาสวายใกล้สุกแล้วนะคะ เปิดไฟแรงเลยจ้า นี่นะคะ ปลาสวายก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เราก็กลับด้านพลิกด้านแบบนี้ ปลาสวายเป็นปลาที่มีหนังแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็ควรแกงหรือทำให้นานๆหน่อยนะคะ ให้สุก ทั่วถึงกันนะคะ นี่กลิ่นหอมโชยมาเลยจ้า แกงปลาสวายนะคะ สมพรก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เราก็ แกงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลาสวาย จะนิ่มนะคะ เนื้อปลาสวายจะค่อนข้างแข็ง รวมทั้งหนังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ในการแกง เปิดไฟกลางไปเรื่อยๆเลยจ้า เมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆเลย สำหรับคนที่ชอบทานนะคะ ต้มยำก็อร่อยนะคะ นี่จ้า เริ่มเดือดแล้วก็เริ่มที่จะ สุกแล้วนะคะ ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมน้ำได้นะคะ เราก็มาชิมรสกัน นี่นะคะ ขาดเหลือเดี๋ยวค่อยปรุงทีหลังนะคะ เผ็ดได้ใจเลย ได้ที่แล้วนะคะ เราก็เคี่ยวไปอีกนิดนึงให้ปลาสุกดีนะคะ เติมน้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง กลิ่นหอมมากๆเลย หอมไปถึงข้างบ้านเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้ อร่อยมากๆเลยจ้า ปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ใครชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำได้นะคะ นี่สมพรก็เติมลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะมาใส่ใบชะพู ตอนที่สุกแล้วนะคะ ใส่พริกลงไปก่อนจ้า นี่นะคะ ใครชอบความเผ็ด เยอะก็ใส่พริกแดงหั่นซอยแบบนี้นะคะ เยอะๆ ก็จะเพิ่มรสชาติความเผ็ดขึ้นไปอีกนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบชะพลูลงไปเลย ใบชะพลูนี้นะคะ สมพรก็เก็บข้างบ้านเห็นมีใบอ่อนๆก็เลยเก็บมาใส่ ใครไม่ชอบใบชะพลูก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ ปลาเนื้อนิ่มแล้ว ใส่ใบชะพลูลงไปเลยจ้า นี่ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ กลิ่นหอม ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะสำหรับวันนี้ เพื่อนๆชอบเมนูนี้บ้างไหมเอ่ย ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ นี่เลยจ้า สุกแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าด้วยนะคะ สมพรก็จะไม่ค่อยมีเวลาตอบเม้นต์เพื่อนนะคะ แต่ก็จะพยายามตอบเม้นต์เพื่อนทุกๆคนนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็ชวนเพื่อนมาทานกันนะคะ แกงปลาสวายใส่ใบชะพลู หอมๆ อร่อยๆจ้า เมนูหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ ก็ไว้พบกันเมนูต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ